สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะเดี๋ยวพวกเรามาลองหาคำตอบ จาก วิชาความพร้อมกันค่ะ เด็กๆดูคำสั่งบอกว่าจงขีดเครื่องหมายถูก ภาพที่สัมพันธ์เข้าชุดกับภาพที่กำหนดให้ เด็กๆลองสังเกตอันดับแรกก่อนนะลูก ช่องที่หนึ่งเป็นเส้นตรง ช่องที่สองเป็นเครื่องหมาย ลักษณะคล้ายๆกับเครื่องหมายลบใช่ไหมลูกเมื่อเอาสองภาพมาเกิดภาพนี้เราต้องเอาภาพที่หนึ่งมาทับอะไรคะลูก ถูกต้องเลยแต่มาทับภาพที่สองเราจึงจะได้ภาพที่สามต่อมาค่ะเส้นเฉียงเส้นที่หนึ่งเส้นเฉียงเส้นที่สองถ้าจะให้เกิดภาพเราต้องเอามาทำอะไรกันคะลูก ถูกต้องเลยค่ะลูกต้องเอาอีกเส้นหนึ่งนะคะเส้นที่หนึ่งมาทับกับเส้นที่สอง เห็นไหมคะ ลูกก็จะได้เส้นที่สามแล้วถ้าคุณครูครึ่งวงกลมอันที่หนึ่งหงายคว่ำกับหงายนะลูกถ้าคุณครูเอามาทำอย่างไรจึงจะเกิดภาพนี้คะ ถูกต้องเลยค่ะลูกงองูนะคะเด็กๆติ๊กถูกเลยค่ะติ๊กถูกงองูนะลูกก็คือเอาภาพที่หนึ่งทำไมคะลูกไปซ้อนทับภาพที่ สองนะเด็กๆเห็นผู้หญิงทำไหมลูกอ่า เราก็จะเกิดภาพนี้ขึ้นมาก็คือข้ององู ต่อมาค่ะข้อที่สองลูก ครึ่งวงกลมอ่าวงกลมนะมีแรงเงาอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วก็เส้นเฉียงเราเอาเส้นเฉียงไปทับจึงเกิดภาพนี้ แล้วถ้าภาพนี้กับเครื่องหมายบวกทับกันก็จะได้ภาพนี้ส่วนภาพนี้คำถามค่ะ อันนี้ทับกับเส้นไหนจึงได้ภาพนี้คะ เด็กๆลองสังเกตค่ะลูกศรลงลูกศรขึ้นข้อไหนคะที่เป็นลูกศรลงและขึ้นคะ ใช่เลยค่ะลูกข้ององูลูกก็ติ๊กถูกเลยนะคะทับงองู ต่อมาค่ะข้อที่สามลูกดูก่อนนะลูกศรตั้งแล้วเส้นมันอยู่ประมาณนี้แล้วลูกศรหัวทิ่มสังเกตไหมว่าสีดำมันค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วก็เฉียงไปด้านนี้สีดำก็จะเพิ่มต่อมา ข้อที่สองนะคะ เมื่อตัวโค้งคว่ำลงนะคะตัว y คว่ำมีเยอะ และตัว y ตะแคงเป็นอย่างนี้และตัว y ตั้งน่าจะแสดงว่าตั้งตืดตืดหรือว่าตืดตืดตืดทีนี้มาดูค่ะ อันนี้ นะคะ อันนี้นะไปทางนี้นะคะลูก อันนี้ตั้งขึ้นเด็กๆว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพไหนคะ ภาพไหนคะ ตอนนี้ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มต่อมาก็ต้องทำไมลูก ใช่แล้วค่ะ ข้อกอไก่ค่ะลูก คือมันจะเพิ่มปริมาณขึ้นนะคะ มันจะต้องมีทั้งหัวทิ่ม หัวตั้ง แล้วก็หันไปด้านข้าง อันนี้ยังไม่ใช่นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ลูก มันจะมีลักษณะอย่างไงนะ อ้าว ลูกศรชี้ขึ้นนะคะ เป็นสามเหลี่ยม เด็กๆสังเกตตรงกลางก่อน วงสามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม ส่วนรูปทรงด้านนอกจะเป็นวงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม ส่วนลูกศรจะชี้ไปทางนี้ ชี้ลงแล้วก็ชี้ออก ต่อมาค่ะ มีวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม คล้ายกับข้างบนไหมคะ รูปทรงครบนะคะ ต่อมาค่ะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม เหมือนกับข้างบนไหมคะ เหมือน ดูทีละชั้นนะลูก ต่อมาลูกศรทิ่ม มีลูกศรทิ่มนะ ลูกศรเฉียงมี แล้วลูกศรไปทางนี้ก็มี แต่พอมาตรงนี้ค่ะ มีสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม อะไรหายไปแล้วคะตอนนี้ ถูกต้องเลยลูก ตอนนี้รูปวงกลมหายไปแล้ว แล้วทีนี้ต่อนะคะ มีสามเหลี่ยมแล้ว มีวงกลมแล้ว ตรงกลางอะไรหายไปอะลูก ถูกต้องเลยค่ะ สี่เหลี่ยมนะคะ ผู้หญิงฝนให้นะลูก แล้วต่อจากนั้น ถ้ามีลูกศรขึ้น ลูกศรเฉียง ตรงนี้ต้องเป็นลูกศรอะไรคะลูก ถูกต้องเลยค่ะ ลูกศรก็ต้องทิ่มลง เพราะฉะนั้นข้อไหนคะ ข้อคอควาย ถูกต้องเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆทำอีกข้อหนึ่งนะคะ รอสักครู่ค่ะลูก สำหรับข้อห้า เด็กๆลองสังเกตค่ะ เครื่องหมายบวก สามเหลี่ยม ครึ่งวงกลม ตัดครึ่งนะ อันนี้คือเซตที่หนึ่งนะลูก เซตที่สองค่ะ ครึ่งวงกลม เครื่องหมายบวก สามเหลี่ยม แล้วต่อมาสามเหลี่ยม ครึ่งวงกลม เครื่องหมายบวก นั่นแสดงว่ารูปที่อยู่ข้างหลังมันจะถูกสลับที่มาอยู่ข้างหน้า รูปที่อยู่ข้างหลังจะถูกสลับที่มาอยู่ข้างหน้า ต่อมาค่ะ เซตที่สองลูก เลขเจ็ด วงกลม สี่เหลี่ยม แล้วสี่เหลี่ยมก็ตีมาอยู่ข้างหน้าถูกไหมคะ เลขเจ็ดก็ล่นไปแล้ววงกลม ต่อมาวงกลมก็จะตีมาอยู่ข้างหน้า และตามด้วยสี่เหลี่ยมและเลขเจ็ด ทีนี้แหละคำถามมาแล้ว ดาวตัว S หัวใจ ต่อไปค่ะ หัวใจ ดาวตัว S ต่อไปเด็กๆว่าต้องเป็นตัวอะไรคะ ตัวอะไรก่อนเลยลูก ตัว S ต่อจากตัว S แล้วจะเป็นอะไรคะ S แล้วต้องเป็นอะไรคะ หัวใจ และต่อจากหัวใจถึงจะเป็นอะไรคะ อะไรคะลูก ดาว เพราะฉะนั้นข้อไหนลูก ขอไข่ค่ะ ถูกต้อง ติ๊กถูกเลยนะ ต่อมาข้อหกค่ะลูก ครึ่งสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเมื่อประกบกันจะกลายเป็น เด็กๆดูนะครูหญิงฉีกให้ดู ลูกเห็นแล้วนะคะลูกแสดงว่าสองภาพนี้มาชนกัน ครึ่งวงกลมกับครึ่งวงกลมเอามาประกบกันถูกไหมคะลูกถูกนะหนูจะเห็นครึ่งนี้กับครึ่งนี้อยู่ในนี้นะ อันนี้ค่ะลูกตรงนี้จะเป็นอะไร เด็กๆดูดีๆนะเด็กๆคิดว่าจะเป็นข้อไหนคะ ถ้าเห็นครึ่งนี้แสดงว่ามันต้องตัดครึ่งถูกไหมคะลูก ตอนนี้หนูเห็นรูปนี้แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นรูปไหนที่เรายังไม่เห็น ใช่แล้วค่ะข้อไหนคะ กอไก่เยี่ยมมากต่อมาลูกข้อเจ็ด อ้าวอันนี้สามเหลี่ยมอันนี้นะกับอันนี้แล้วเกิดภาพนี้แสดงว่าต้องเอาภาพนี้มารวมกับภาพนี้ถูกไหมคะ อ่านะคะเราถึงจะได้อะไรคะเราถึงจะได้ภาพนี้ ต่อมาภาพนี้กับภาพนี้ก็ต้องเอาภาพนี้มารวมกับภาพนี้ถูกไหมคะ ลูกถึงจะได้อะไรคะลูกถึงจะได้รูปภาพที่เกิดเป็นภาพนี้ ต่อมาค่ะรูปนี้ กับรูปไหนล่ะถึงจะกลายเป็นรูปนี้ เด็กๆก็ง่ายๆค่ะถ้าอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ตีเฉียงไว้ก่อนถ้าตีเฉียงลูกจะเห็น รูปนี้แล้ว รูปข้างบนคือส่วนที่หายไปข้อไหนคะลูก ข้อไหนคะขอไข่ถูกต้องเลยค่ะ แล้วข้อแปดดูดีๆนะเจ้าปลาตัวนี้ตอนแรกมีหนึ่งขีด พอหันมาด้านนี้มันมีสองขีดเพราะมันหันตั้งมันมีสามขีด ต่อมาค่ะปลาตัวนี้มีสอง มีหนึ่ง มีสาม เด็กๆเห็นความสัมพันธ์ไหมว่า นั่นแสดงว่า หนึ่ง สองนะคะในหนึ่งช่องจะต้องมีปลาหนึ่งขีดสองขีดและสามขีดถูกไหมคะนี่มีสองมีหนึ่งและมีสามต่อไปค่ะ อันนี้มีสามมีสองต่อไปก็อะไรคะลูก ต่อไปก็อะไรเอ่ย ถูกต้องเลยค่ะมีหนึ่งแต่ทีนี้ปัญหาละ ปัญหาก็คือถ้าหันไปทางนี้หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งต้องหันมาทางไหนลูก ทางไหนคะทางนี้เพราะฉะนั้นข้อไหนคะลูก งองูถูกต้องเลยเด็กๆคะลองทำดูนะคุณครูหญิงว่าสนุกแล้วก็ท้าทายความคิดของเด็กๆด้วยแล้วคุณครูขอโทษนะลูกวันนี้ส่งคลิปช้านิดนึงแต่หวังว่าเด็กๆยังคงจะตั้งใจทำงานนะคะขอบคุณค่ะ